เอาละครับ สวัสดีครับ และนี่คือรายการขี้เหร่ทีวี Channel นะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมเดิมนะครับ คือ โอ้เดี๋ยวสามไม่ใช่สามก๊กนะครับ ขอโทษนะครับ ก็คือ Samurai Warrior ภาค 4 part 2 นะครับ ก็จริงๆแล้วผมเล่นไปแค่2ด่านนะ แล้วผมก็ไปเล่นแบบอัดเนี่ยอีกด่านหนึ่งก็คือด่านนี้ครับ Battle of Nagashino นะ แต่ว่าไฟล์มันหายนะครับ ก็อย่างที่ว่ามาครับ มันก็จะเหลืออีกแค่2ด่านเท่านั้นนะครับ ถ้ารวมด่านนี้ก็คือ3ด่านเว้ย แล้วเราก็จะจบ ตอนของอิซาอิเดะแล้วนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย อันนี้คือบทฟอร์มยักษ์เลยนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของแอนิเมชันภาค2เลยนะ ขอข้ามตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะอธิบายที่หลังนะ แล้วก็จะอธิบายเป็นคลิปแยกแล้วนะครับ จะไม่อธิบายรวมในหลังคลิปเนาะ เป็นไงกันบ้างครับเสียง ถ้าเกิดผมจะ test เสียงมาเรื่อยๆนะ เสียงผมไม่เสถียรนะ
信長は
ไมค์ผมกากๆอยู่
金ヶ崎。その後、長政は甲斐の武田信玄と組み、織田軍を追い詰めるが、
อ๋อ นากามาสะเนี่ยเขาร่วมกับกองทัพของชินเงนนะครับแห่งไคครับแล้วก็
運命はまたも信長の味方をする。
ทำการบุกโจมตีโอดะอาร์มี่นะครับ
間もなく信玄が病没し、
อ๋อ แต่ว่าชินเงนเนี่ยตายนะครับ
武田家は衰退。
เพราะว่าโรคร้ายนะครับกองทัพทาเคดะเนี่ย
大きな後ろ盾を失った長政は、信長に攻められ
เขาเรียกว่ายังไงนะ
自害した。
แบบ ทำให้กองทัพโอดะเนี่ยไปต่อสู้กับ
その後信長は信玄なき武田に
อาไซได้นะครับ
徐々に圧力をかける。
แล้วก็คนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลทาเคดะเนี่ยคือคาสึโยริครับ
武田当主勝頼は逆転を狙い、徳川領の長篠へ侵攻した。
แล้วเขาก็บุกมาที่นากาชิโนะครับ ปะทะกับกองทัพของโตกุงาวะครับ
信長は同盟者である徳川家康を救うべく、
โนบุนางะเนี่ยเขาก็เลยนำกองทัพไปช่วยโตกุงาวะนะครับเป็นพลปืน
強固な馬防柵と
3,000 นายครับ
3000 丁の鉄砲を用意し、
เข้าสู่สมรภูมิรบนะครับ
自ら出陣。
ประมาณนี้นะ
戦国最強と謳われた武田騎馬隊の先鋒は、
แล้วก็ได้ เปิดฉากนะครับคือ
鉄砲攻撃により
ปืนเนี่ยเป็นอาวุธที่
ほぼ壊滅状態となる。
powerful ที่สุดในสมัยนั้น ปะทะกับกองทัพม้าของทาเคดะที่เรียกได้ว่าเป็นกองทัพม้าที่
信長の意に服し、武田軍と戦わされる羽目となった
แข็งแกร่งที่สุดนะครับแบบใส่เกราะอะไรอย่างเงี้ยตีบวก10ประมาณนั้นนะ
松永久秀は、その光景を歯ぎしりしながら眺めていた。
ประมาณนั้นนะครับ ขออภัยนะครับที่ผมแปลให้ฟังทุกตัวอักษรไม่ได้ เพราะว่าผมนี้ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับ
反逆の将、長篠の戦い。
Battle of Nagashino
悪党はお好きかね。
ผมเล่นตัวอะไรไปแล้วนะ ผมเล่นตัว มิซีเดะไปแล้วนะครับ โอดะ โนบุนะ อ๋อ ผมจะเล่นเป็นโอดะนะครับ
それもよい。
เพราะว่าอีก2ด่าน อีก3ด่านต่อไปเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นเป็นโอดะอีกแล้วนะ ไปกันเลย แพนทอมเกรย์สิครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโอดะ ไปเลย ก็จะเล่นในโหมด normal นะครับ แค่ด่านนี้นะ แล้วก็อีก2ด่านจะเล่นเป็น easy แล้ว เพราะมันยากจริงๆ สำหรับตัวที่ไม่เลเวลไม่ถึงกำหนด ก็คือถ้าเกิดว่าผมเล่นเป็นอิซาฮิเดะใช้ได้ แต่ตัวอื่นของผมอะคือผมเล่นป่าปลายกันไปอะ
鉄砲の欠点は弾込めの間無防備のこと。しかし鉄砲隊を3組に分け、代わる代わる発射装填を繰り返すことで間断ない攻撃が可能となります。いかにせん。
撃て。
は。一番隊構え。撃て。
撃て。
撃つのです。撃って新しき世、信長様の世を切り開くのです。
馬防柵の力、侮れぬ。ここは一旦引く。
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นเป็นโอดะเนี่ย ใครเป็นคนคุมแทนนะ ดาโนบุนางะ อ๋อ โนบุทาดะโอดะอยู่ที่ค่ายหลักแทนเนาะ เกมนี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นในฟรีโหมดนี่
鉄砲の前に
โอดะก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ
武田騎馬隊は無と化した。長篠城を救うため
จริงๆแล้วโอดะไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ
飛び増山砦は奪え。信忠、入れ替わり本陣を守れ。
โนบุทาดะ
うぬが敗れれば
ประมาณว่าโนบุทาดะเฝ้า
この戦は敗北。
main camp ไว้อะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราก็จะแบบต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามนี่ยากขึ้นนะ
信長は我が輩の鉄砲の悪意も見抜いておった。その上でな、我が輩を許すというのか。
โอเค
敵将、ここに召す。
Another before destroyer มาค่ะ โอดาภาคนี้ครับ โอ้โห ผมจำตัวภาคเก่าไม่ได้เลยครับ แต่ว่าโอดาภาคนี้ดีไซน์ตัวละครได้สวยงามมากนะ
見事と言わざるを得ん。
แต่ว่า ถ้าอยากจะเล่นเป็นโอดาจริงๆเหรอ แนะนำให้ไปเล่นในภาค4ที่เป็น part 1ของทางคอนโซลครับ แต่ว่าราคาเกมนี้มันก็สูงอยู่นะ ประมาณ 2,000 กว่าบาท ตอนนั้นผมซื้อมาเล่นดู แต่ว่าก็เนื้อหาใช้ได้ครับ ใช้ได้มากกว่าภาคนี้อีกนะ ภาคนี้จะเป็นภาคยิบย่อยนะ แบบว่าตัวละครไหนแบบนี้มันโผล่น้อยๆก็จะเอามาทำเป็นซีรีส์นั่นเองนะครับ
先、大義。
うぬのおかげで勝頼が戦を仕掛けてきた。ありがたき幸せ。
เวล2แล้ว
見事だ。
Wonderful simple wonderful my lord
敵将討ち取った。
เทโชอุสโตโตโซมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็คือตอนที่แปลเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าจะแปลคือกันนะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด
南に兵が集中し、織田本陣周辺が手薄。馬防柵があるとはいえ、心配ですね。
徳川軍は長篠城にかかりきり。
กองทัพโตกุงาวะเนี่ย อยู่ที่นากาชิโนะ Castle นะครับ กองทัพของพวกนั้นเนี่ยกำลังจะบุกไปที่ main camp ของเรานะครับ ที่พลปืนของเราอยู่นะครับ ใกล้แล้วครับ เริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับมันครับ Another four destroyer ส่วนกองทัพของเราก็จะบุกเข้าค่ายหลักนะ Quickly ไปตอนนี้ภารกิจของเราก็คือสังหารโนบุโซเนะนะครับ
勝頼。
โอ้โชคร้ายหน่อยนะคัตสึยุริมันไม่ง่ายหรอกอะไรประมาณนั้น เสียงหนักแน่น
しまった。
โอ้ชิบหายแล้ว
まだ鉄砲隊を隠していたか。
พวกมันซุ่มกองทัพพลปืนเอาไว้เหรอเนี่ย
信長様はわざと本陣を手薄にした。武田の残存兵力を誘い、殲滅するために。
臆するな。山県正景と赤備え、
อย่าไปกลัวกองทัพ Red Warrior ของพวกเราเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดบุกเข้าไป
これにあり。再び策を倒し、
ประมาณนั้นนะครับคลิกดาวไม่รู้แปลว่าอะไร
信長
มาซากาเกะ ยามากาตะนะครับ เป็น หัวครับ เป็นหัวหอกในการบุกค่ายเราครั้งนี้นะครับ ก็จะมากันเยอะเลยนะ อย่างเห็นนะผมขอใช้แล้วกัน
敵将ここに滅した。
โอเค ไอ้แก่เอ้ย โอ้ยโอ้ย
ここに滅した。
ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวล1ตอนนี้ก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ถ้าไปด่านต่อไปนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ หัวเราะ
ここに滅した。
เรียบร้อย เหลือแค่คนเดียวเท่านั้น
親方様、
ไม่รอด
信長の首には
ทาเคดะเนี่ย
今一歩及ばず。
เกอร์แลนนี่คืออะไรเนี่ย ประมาณว่าพ่ายแพ้หรือเปล่า
勝頼様、どうかご無事で。
ประมาณว่าท่านคาซึโยริเนี่ย อยู่ต่อไปอะไรประมาณนี้ โคตรบทพูดโคตรพระเอกเลยครับ ไปเลยดีกว่า ม้าฆ่า ม้าแม่งไม่วาร์ป โอ้ย กูเลยเหนื่อยใจเหนื่อยใจ อ๋อ แล้วก็ถ้าตอนนี้
我が功にしてくれるわ。
ตอนนี้คุณแต๊กเข้าไปญี่ปุ่นอยู่นะ
参るか。
ผมก็มาเล่นเกมญี่ปุ่นเลย <laughs> แต่ว่าผมจะมีซีรีส์ของ Payday รออยู่นะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ตัวละครนะครับ แล้วก็ความรู้ต่างๆ
見事と言わざるを得ん。
ของประวัติศาสตร์เนี่ย รอการเผยแพร่อยู่เนาะ
敵将、ここに滅した。
เนี่ยครับ ก็ตัวเกมก็จะสมจริงนิดนึงครับ ก็คือไอ้ทหารสามแถวเนี่ยของโนบุนางะเนี่ย เขาจะยิงแล้วก็ถอยกลับไปบรรจุ
敵将、ここに滅した。
กระสุน และทัพ ข้างหลังเนี่ยก็จะแบบโดนเบี่ยงขึ้นมาให้มาอยู่ข้างหน้า แล้วก็ยิง แล้วก็ถอยกลับไปบรรจุกระสุนครับ เป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับ เป็นไงครับ ความชาญฉลาดของโนบุนางะนะ เขาก็จะเป็นคนที่ ฉลาดในการวางแผนเนาะ ถ้าเกิดว่ามีผู้นำแบบโนบุนางะเนี่ยครับ แน่นอนครับ เผด็จการแน่นอน แต่ว่าเขามีความรู้มากพอนะ ในการศึกครั้งนี้นะ ถ้าเกิดไม่ได้โอดะเนี่ย
敵将、
ก็คงจะต้องพ่ายแพ้นะ
討ち取ったぞ。
เอ้ย เปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า
古き者の不どもよ、生き古き時代とともに。赤備えまでも粉砕。
แล้วก็อิซาฮิเดะเนี่ยถือว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
なんと悪運の強い。
ไม่ใช่วัยรุ่นนะ ใกล้จบแล้วครับ ผมก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับ ตัวละครต่างๆนะ ที่จบไม่มีเล่นแล้วแบบว่า หมดฉากครับ แบบคล้ายๆกับว่า ไม่มีในฉากอีกต่อไปครับ
これは見事なお手並み。
開門。
และคนเมื่อกี้ครับคือบรรพบุรุษของ
はい、そのまま長篠城へ向かうのだ。
บรรพบุรุษของ
馬防柵と鉄砲の力がこれほどとは。
ยูโนะนะครับไม่ใช่ครับแค่นามสกุลก็กาไซเหมือนกัน
もはや我らに勝つ手立ては。
เฮ้ย ฉัน
勝頼様、最後まで諦めてはなりません。
ท่านคาซึยุริอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับเขาจะบุกเข้าไปในบุกกลางอนิเมะเลยนะโอ้โห
私が敵布陣の穴をついてみせます。
มาแล้วครับ มาแล้วครับ กองทัพซานาดะยูกิมุระ มาแล้วครับ และเขากำลังจะบุกมาที่ค่ายหลักของเรานะ
織田ではなく徳川を狙ってくるとは。各個撃破し、戦況を変える つもりか。
They are coming for โตกุงาวะนะครับ คือ
抗うか。
กำ ลังบุกมาหาโตกุงาวะอิเอยสุนะครับ เราต้องไม่ขัดขวางครับ
さて、
อย่าให้เขาเจอกันได้นะ
長篠城をさっさと落としちまいましょう。
อย่า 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 ล่วงลงไป
織田本陣へ突撃する。父の仇、今こそ討たん。
ล่วงลงไปล่วงลงไป เอ้ย เราบุกลัดเข้าไปเลยนะครับ เราลัดเข้าป้อมโอดะเลยนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าจะแก้แค้นให้กับ My Father นะครับ My Father ของเขาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
命じたはずだ。もっと信長を楽しませ。
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ กองทัพซานาดะนี่พ่ายแพ้แก่เราแล้ว
お見事にござった。
ง่ายๆครับ <laughs> เฮ้ย
危ないところであった。
เกือบไปกองทัพซานาดะเนี่ย ขี่ม้าเข้ามาประมาณว่าขี่ม้าเข้ามาประจันหน้าเลยนะครับ
侮れぬな。
信長を討たば戦はひっくり返る。武田の意地見せようぞ。
กองทัพของทาเคดะเนี่ยเขาเริ่มเสียขวัญแล้วนะครับ แล้วเขากำลังจะถอยทัพหนีนะ ไอ้พวกหมาน้อยเอ้ยอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณว่าออกไปจากนากาชิโนะแคสเซิลนะ ไอ้หมาเอ้ยอะไรอย่างนี้ ขอโทษอีกครั้งนะ ถ้าเกิดว่าผมแปลผิดแปลถูกเนาะ แล้วก็ขอโทษอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงไมค์ของผม ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ มีเวลา1นาทีนะครับ ให้ค่า100ตัวในนากาชิโนะแคสเซิล ก็น่าจะพอดีอยู่เนาะ โอเค โอเค อืม อืม อือหือ
地獄へも序章に過ぎぬ。
お仕事なんで。
เออเออผมรู้สึกว่าเกมนี้มัน powerful ในการต่อสู้มาก
もはや
ประมาณว่าผมสามารถใช้จอยได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อจอยนะครับ เกมนี้คือแบบคุณเสียอรรถรสเลยนะ ประมาณนั้น
敵将討ち取った
ต้องลองใช้จอยนะครับ
ぞ。
สาวกคอนโซลนี่ชอบเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็คือชอบไปเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะ เกมประมาณแนวแบบนี้ ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่เสพติดเนื้อเรื่องด้วย
武田はまだ終わりではない。馬場様、内藤様、攻めましょう。
ไนโตแล้วก็บาบะเขากำลังจะบุกเข้า กำลังจะบุกมานะครับ ประมาณนั้น ผมอ่านไม่ทัน <laughs> ฆ่าโนบุยุกิซานาดะแล้วก็บาบะแล้วก็
武田はまだ兵力を残していたか。放ってはおけぬ。
ไนโตะนะครับ โอเคโอเคผมจัดให้ตามที่ต้องการเฮ้ย
さて、信行たちと大仕事。
เฮ้ยมีคนเล่นสตาร์ดิวอลลี่นะฮะ
尋常に勝負いたせ。
Let us begin ทุกอย่างเริ่มแล้วนะ
なせ、相手となる。
ก็มาเล่นตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เราก็จะสู้กับใครเนาะ ไนโตะนะครับ มาเลย อืม ให้ผมยังไม่ลองท่านี้เลย อืม อืม ชูโชสมา แต่ละเสียงกูละปวดหัวโอ้โอ้ยโอ้ย อืม ผมถ้าหัวเราะมันก็จี้เหมือนกันนะเนี่ย
ここは譲れない。
โอเค
いざ参る。
มันไม่ตายเลย
出過ぎておりますぞ。
เอ้ยเอ้ย ได้ตายของจริงตอนนี้แหละ มันเยอะเหลือเกิน เออ
という強さよ。
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าเลือดเราเหลือน้อยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเลือดเราน้อยครับ เกรดตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
我らも信長殿について
ก็สามารถเอาเกรดเนี่ยไปแลกได้ ไม่ใช่ครับ
敵将ここに滅した。
เอาล่ะ ลาก่อน โนบุยุกิ
敵将討ち取ったぞ。
เตโชอุโตตะโซ
なんという強さよ。
ชิมาซาคอน
譲れぬものがこの俺にもあるんでね。
ไม่อยากรู้มาก่อนนะครับว่าชิมาซาคอนนี่จะมาอยู่ในกองทัพของทาเคดะตอนนี้นะ ก็คือเป็นคนที่บุกมานะครับ ถ้าเกิดเราเป็นตัวเกมในภาค2เอ้ย มัวจะพูด ตัวเกมในภาค2เนี่ยเขาก็จะเน้นไปทางกองทัพของทาเคดะนะครับ ประมาณว่าเนื้อเรื่องของทาเคดะล้วนๆเลยนะ แบบเน้นเลยอะแบบอวยอะเป็นตัวอวยกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาคนี้นะครับ ก็จะเน้นไปทาง
見事と言わざるを得ん。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เน้นไปทางอื่นนะเน้นไปทางคล้ายๆกับว่า เป็นเนื้อเรื่องของโตกุงาวะมากกว่า แล้วเก็บความรู้นิดหน่อยนะครับกองทัพม้าแดงนะครับจะประมาณว่าเป็นกองทัพม้าแดงนะครับ
見事だ。
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น
見事と言わざるを得ん。
กองทัพแบบกองทัพสีแดงใส่เกราะสีแดงนะก็คือกองทัพไร้พ่ายของอีนาโอมาสะนะ
そう、討ち取ったぞ。
โอเค เยี่ย พูดถึงอีนาโอมาสะนะครับนาโอมาสะนี่อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะ
相手となる。
เห็นไหมครับ
命じたはずだ。もっと信長を楽しませよ。
อืม
敵将討ち取ったり。
เรียบร้อยครับเอกโชทัทลิ เก็บของก่อน เงินนี่สำคัญนะโลภ เออ อืมเรียบร้อย
見事ですね。
นี่ก็ตัวเดสเน่ excellent work
敵将討ち取ったり。
ชิบะตะคัตสึเอะ
もはや武田の
ก็ไม่มีโอกาสได้เล่นเป็นชิบะตะคัตสึเอะด้วยนะครับ
再起を図ろうぞ。開門。
まあ逃がしはせんが、役立たずには消えてもらう。
เออถ้าให้เลือกภาคสี่กับภาคสี่ part สองนะผมเลือกภาคสี่ดีกว่านะ
もはや我が将兵に戦意なしか。
ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบเล่นให้เอาเนื้อเรื่องมาให้ชมโอ้โหผมว่าภาคสี่
この勝頼は最後まで戦おう。
ประมาณเขาพูดคัตสึยูริเขาพูดว่าประมาณว่ากองทัพของเขาเนี่ยสูญเสียไปกับศึกครั้งนี้มากครับเขาจะถอยทัพแล้วครับ แล้วเราก็ต้องมาปิดทางถอยทัพของเขานะครับถ้าเกิดว่าเขาถอยทัพไปได้นะครับสิ่งที่เราเล่นมาทั้งหมดเนี่ยศูนย์เปล่าเลยนะ แล้วเราก็จะไล่ตามคัตสึโยริไปเรื่อยๆนะ เอาละครับตอนนี้เขากำลังหนีนะจุด escape point ของเขาก็อยู่ด้านหลังของเรานี่เองแล้วเขาก็จะมาหาเราเองนะ เอ้ยมันมีสองทางนะครับถ้าเกิดว่าทางนี้โดนบุกทางนั้นก็เขาก็จะไปทางนั้น ฆ่าได้พันตัว โอเค
信長は天下無双、抗うなど無価値。敵将討ち取った
มันก็จะวิ่งไวขึ้น
ぞ。
มาเลย มาเลย อ้าวไม่โดน
さあ、かかってこい。
Come as me มาเลย ข้าคำพอเจ้าอยู่แล้วมา
敵将、ここに滅した。
เรียบร้อย วิ่งเล่นพักหนึ่ง
皆大義。これで武田も終わりぞ。
ทุกคนเนี่ยชนะแล้วนะครับ ท้ายที่สุดกองทัพไทคิดะนี่ก็ไม่สามารถชนะเราได้นะ
新しき世がすぐそこに。これからも信長様のために励みましょう。
結局、すべて信長の思惑通りか。つまらん。実につまらん。
จบแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการทรยศรัวๆแล้วนะครับ คือเราจะไม่ได้เล่นโอดะอีกแล้วนะครับ กองทัพทั้งหมดนี้ของโอดะแล้วก็จะไม่ได้เล่นอีกแล้วนะ โอเคครับ ผม ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะ ก็ขอบคุณที่คนที่รับชมมาจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ